นะครับมาถึงคุณคำเพียนนะครับคุณคำเพียนมีปัญหาพังผืดที่มดลูกแสดงว่าต้องมีอาการก่อนหน้านั้นบอกมาก่อนมีอาการอะไรฮะมีตอนก่อนที่ประจำเดือนจะจะมานะประมาณวันสองวันจะปวดสองข้างนะปวดมดลูกอ่ะน่วงนวง,นวงจ้ะปวดหน่วงแล้วก็จะปวดมากแล้วก็จะหลังจะอุ่นอนจะร้อนๆปวด ปวดหลังหลังด้วยเจ้าเมื่อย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 อ่าฮะทีนี้ก็ไปหาหมอหลายที่ครับหมอหลายที่ทีนี้ก็หนูก็ถามคุณหมอก็บอกว่ามดลูกคุณไม่ดีไม่สะอาดก็ไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงถึงว่าไม่สะอาด <c oughs> ก็ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นอะไรก็ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นอะไรถึงคุณหมอถึงบอกว่าไม่สะอาดได้ตรวจภายในไหมฮะจากตรวจ มีมีก่อนหน้านี้ก็มีตรวจจ้ะตรวจอ่าอ่าฮะตรวจแล้วก็ก็ตรวจมะเร็งปากมดลูกก็มีตรวจจ้ะตรวจแต่ว่าพักหลังมาก็คุณหมอก็จัดยาให้พอหาหมอเสร็จคุณหมอก็จัดยาให้ตามอาการที่เราเป็นเราปรวดอ่าก็ทานไปประมาณสักพักหนึ่งก็ไปหาอีกที่หนึ่งก็คุณหมอก็บอกว่า เริ่มอาการเริ่มแรกหนูจะถามคุณหมอว่าทําไมหนูถึงไม่สามารถตั้งคันได้เริ่มแรกหนูถามคุณหมออย่างนี้ก่อนอ๋อคือยังไม่มีบุตรจ้ะอันนี้อันนี้เหตุการณ์เมื่อกี่ปีมาแล้วครับหลายปีแล้วค่ะหลายปีมาแล้วอ,อยากมีบุตรจ้ะเคยมีบุตรมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีก็เลยอยากมี ใหม่อย่างเงี้ยนะอ๋อคือเคยมีบุญมาแล้วครั้งหนึ่งจ้ะเสร็จแล้วก็เว้นระยะไปอยากจะกลับมามีอีกทำไมถึงมีไม่ได้จ้ะถูกไหมฮะค่ะแล้วคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่ามดลูกของคุณเป็นพังผืดข้างละสองจุดเอจุดละสองเซนสามเซนสี่เซนอย่างเงี้ยอืมทีนี้หนูก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วคุณหมอถ้าเป็นอย่างนี้อันตรายไหมค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะเป็นซีสต์แล้วก็กลายเป็นมะเร็งปากหมดลูกเออช่องคอเลยหมดลูกอืมอืมทีนี้คาคุณหมอเสร็จแล้วคุณหมอก็จัดยาตามอาการที่เราเป็นก็เลยยังไม่รู้กันเลยว่ามีลูกได้หรือไม่ได้<ะ>แต่ว่ากลับให้โรคมาอีกว่าถ้าทิ้งไว้จะมีซีสต์ะนะฮะมีเป็นมะเร็งตามมาอีกออจากสันนิษฐานแรกที่คุณหมอวินิจฉัยบอกว่าเป็น อะไรนะมดมดลูกค่ะเป็นพังผืดคือจริงๆมันเกิดขึ้นได้ค่ะคือพังผืดมดลูกนี่ก็จะเกิดมาจากการมีประจำเดือนนั่นแหละเพราะเรามีประจำเดือนมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมฮะ,ะ 12, 13, อายุสิบสองสิบสามเงี้ยอ,อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเวลาเรามีประจำเดือนเนี่ยผนังมดลูกมันจะต้องลอกแล้วมันก็จะหลอกอแล้วก็บีบอ,ออกมาแต่บางทีมันออกมาไม่หมด มันอาจจะติดค้างอยู่ที่ผนังมดลูกหรือหลุดลอกออกไปอยู่ตามอุ้งเชิงกรานอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่ที่รังไข่อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนทีนี้เนื่องจากไอสิ่งที่มันหลุดลอกไม่หมดเนี่ยมันคือผนังมดลูกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลามีประจำเดือนอีกทีหนึ่งมันก็จะต้องหลุดลอกอีกใช่ไหมฮะ uh huh. ทีนี้การหลุดลอกอันเนี้ยถ้ามันอยู่ที่อุ้งเชิงกราน <Okay. S 2> มันก็จะก่อให้เกิดบาดแผลเกิดการอักเสบในมดลูกก็เหมือนกัน <Okay. S 2> นะฮะจะเกิดบาดแผลแล้วก็ มีการอักเสบพอมีบาดแผลการอักเสบร่างกายก็จะสร้างพังผืดขึ้นมานะฮะซึ่งก็เป็นของแปลกปลอมหรือเปล่าพังผืดไม่ใช่ของแปลกปลอมแลวจะอันตรายไหมครก็อันตรายค่อนข้างน้อยถ้าจะว่าไปนะฮะเพราะว่าการที่จะเกิดซิสก็เกิดจากตัวผนังมดลูกมากกว่าที่มันติดค้างอยู่ที่มันกลายเป็นช็อกโกแลตซิสมั่งอะไรมั่งอะไรพวกนี้นะคะ จะกลายเป็นเนื้อร้ายก็ค่อนข้างยากับนะมันจะใช้เวลาหน่อย<ฮ>ะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่ามันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามันเยอะอันนี้ก็ไม่แน่นะฮะเขาบอก3-4ี่จุดถ้ามันมีเยอะหมอก็อาจจะแนะนำให้ผ่าออกถูดออกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะและสาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้มิ่งมีบุตรถ้าผานังม,มดลูกไม่ดีเตรียมพร้อมไม่ได้มันก็ ทารกไปเกาะไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วไข่ไปเกาะไม่ได้อยู่แล้วค่ะอันนี้ต้องถ้าจริงๆจะให้แนะนำนะคะต้องไปหาสูตินารีแพทย์นะคะเข้าไปต้องไปตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งได้ไปตรวจไหมฮะยังค่ะยังไม่ได้ไปตรวจเสร็จแล้วยังไงฮะอันนี้อันนี้คือสุดท้ายแล้วมีมีบุตรไหมฮะยังไม่มียังค่ะยังไม่มียังมีไม่ได้อีกจ่ะยังมีไม่ได้แล้วใครแนะนําให้มารู้จักกับบิมฮะ ก็ดูรายการศึกษาไปที่มีรายการของทางทีเอนเอ็ของเราทีเอ็นเอ็นของเราแล้วแล้วยังไงฮะก็ดูศึกษาไปเรื่อยแล้วมีวันหนึ่งมามาเจอคุณเหมียวนะคะก็พาคุณแม่เขามามารายการนะคะก็เลยทางครอบครัวเคยเป็นมะเร็งก็เลยดูหน่อยว่าเป็นยังไง อ๋อกลัวจะเป็นเหมือนกันค่ะ<ม>ก็เลยกลัวจะเป็นก็เลยสนใจฟังหน่อยเมื่อก่อนนะดูแต่หนูก็ผ่านไปผ่านไปทีนี้พอมาดูเรื่องแม่คุณเหมียวที่เป็นมะเร็งหนูก็เลยกาฟังหน่อยมันเป็นอะไรเป็นชีวิตใกล้ตัวกลัวเราจะเป็นด้วยกลัวจะเป็นด้วยก็เลยดูดูทีนี้พอดูไปเรื่อยเรื่อยพ ไม่วันหนึ่งโทรศัพท์ไปหา<ม>คุณเหมียวเลยโทรไปว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ไปซื้อมาทานเพราะว่าจริงๆแล้วตอนตอนที่ไปพบคุณหมอไปพบแพทย์แพทย์ให้ยามารับประทานค่ะคุณหมอบอกไหมครับว่ามีวิธีการรักษาอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยไหมเห็นบอกว่าจะต้องผ่าต่งผ่าตัดค่ะต้องผ่าตัดแต่นูไม่ผ่าเพราะว่าไม่อยาก,เล,กเลือกทานยาจาะเลือกทานยาไม่อยากผ่าเสร็จแล้วพอคุยกับคุณเหมียวคุณเหมียวบอกให้ยังไงฮะ คุณเมียวก็โทรไปหาว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ก็เลยไปที่คลินิกของคุณหมอก็เลยซื้อมาทานอซื้อมาทานประมาณสักทานได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเวลาประจำก่อนประจำเดือนจะมาเอ๊ะรู้สึกไม่ปวดไม่ปวดหลังไม่ปวดปีกมมลูก<า>ก็เลยไปเดือนหนึ่งจ้ะซึ่ง,งปกติเวลาที่จะมีประจำเดือนจะต้องปวดปวดกลับไม่ปวดไม่ปวด ไม่รู้สึกอะไรเลยจ้ะไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีสัญญาณเตือนสิว่ากำลังจะมีประจำเดือนอปกติประจำเดือนมาตรงเวลาไหมฮะตรงมั่งไม่ตรงมั่งส่วนมากก็จะตรงมากกว่าอ่าส่วนมากจะตรงจ้ะเลดก็แค่วันสองวันก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้ไม่รู้ตัวเลยว่าจะมีประจำเดือนจ้ะไม่รู้ตอนนี้ก็ไม่ปวดตอนนี้ก็เป็นออก็ไม่ปวดไม่ปวดเออสาเหตุเพราะอะไรครับอาจารย์ คือกรณีนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะคล้ายกับกรณีท่านแรกๆหรือเปล่าที่ท,ที่ผมมาถามคนไม่เคยมีประจำเดือนนย <laughs> อาจารย์กับผมก็มีแค่ประจำปีนะฮะ <laughs> <laughs> เ,เพราะว่าเข้าทานบิมเข้าไปใช่ไหมฮะซึ่งบิมเนี่ยมันตัว GM1 มมีฤทธิ์ระงับปวด ต้านการอักเสบนะคะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ปวดแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าภายในมดลูกของคุณจะเป็นยังไงนะคะคอันนี้ถ้าให้อยากจะแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์นะคะแพทย์ทางนี้เลยคือทางสุตินรีเวทนะคะคคเพื่อดูให้แน่นอนเพราะว่าถ้าอยากมีลูกเนี่ย มดลูกจะต้องสะอาดเพราะตอนนั้นหมอบอกมดลูกไม่สะอาดใช่ไหมคะ,คะมันอาจจะมีเนื้อเยื่ออะไรหรือพังผืดค้างติดค้างอยู่นะคะ,คะซึ่งซึ่งเรายังไม่รู้ตอนนี้เนื่องจากไม่ได้ตรวจภายในว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ<ช>แต่ว่าที่มันไม่ปวดเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่ละเพราะว่าจีเอมันมันมีริดตรงนี้นะคะทานมานานเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้นจะทานสาเดือน ทานมาแล้วสามเดือนแม่แมนูทานตอนปีที่แล้วทานปีที่แล้วช่เดือนกรกกรกดากลางเดือนกรกดาทานได้สามเดือนแล้วหนูจะหยุดไปสองเดือนว่าคอยดูซิว่าปวดไหมแล้วเป็นไงฮะก็ไม่ปวดแล้วกลับมาทานต่อไหมค่ะเลยกลับมาทานต่อเพื่อดูแลสุขภาพคือถ้าพูดไปแล้วก็เกือบปีละจเกือบปีแล้วได้ไปตรวจตรวจไหม จะไปตรวจดูอีกทีตอนเดือนมีนาเมื่อมีนาที่ผ่านมาจผลเป็นไงคะผลบอกว่าคุณหมอบอกว่าเหลือจุดเดียวเซนเดียวเหลือแค่1นึ่งเซนจากเดิมที่เคยบอกมีสามสี่ตำแหน่งเนี่ยเหลืออยู่จุดเดียวเหลือจุดเดียวแล้วก็เป็นจุดที่ใหญ่ไหมไม่ใหญ่เล็กเหลือเล็กเซนเซนเดียวเซนเดียว แล้วโอกาสจะมีบุตรได้ถามคุณหมอไหมฮะไม่ได้ถามอ่ะแค่ว่าแค่ว่าไม่อยากมีแล้วแกไม่อยากมีมีหรือไม่มีก็ไม่ไม่ไม่กังวลละไม่กังวลขอว่ายละอาการปวดนี่หายไปก็ภูมิใจแล้วอย่างนี้นะอ๋อดีแล้วแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงต่อมะเร็งที่คุณหมอเคยบอกค่ะคุณหมอยังบอกไหมฮะว่าดีขึ้นคุณหมอทีนี้ก็เพราะคุณหมอบอกว่าหายไปแล้วเหลือแค่เส้นเดียว เอาคุณหมอถ้าหายแล้วหนูก็ไม่ต้องมาหาคุณหมออีงแล้วสิคุณหมอ,อ,อก็อมยิ้มแล้วไม่คิดถึงหมอเหรอตอนนี้นางพยานก็ยิ้มเพออราะหนูบอกว่าถ้าหนูถ้าหายแล้วหนูก็ไม่ได้มาหาคุณหมออีงแล้วหมอก็แค่อมยิ้มคุณหมอไปถามได้ถามคุณคําเพียงไหมครับว่าไปทําอะไรมาไม่ได้ถาม เพราะว่าคุณหมอเขารอคิวลูกค้าเยอะเอยคุณป่วยเยอะอ๋อให้การรักษายเยอะคือไม่ถ้าปกติผมสงสัยผมจะถามนะฮะอาจารย์ว่าโดยปกติไม่ถ้าไม่ทําอะไรเลยโอกาสที่พังผืดที่ว่ามันจะลดน้อยถอยลงไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ อันนี้เป็นไปได้ค่ะแม้กระทั่งซีสหรือเนื้อง,งอกที่มีเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะถ้าเมื่อไหรระบบภูมิคุ้มกันกลับขึ้นมาดีใหม่นะคะเพราะระบบภูมิคุ้มกันเป็นตัวขจัดสิ่งที่มันไม่ดีของร่างกายพวกพังผืดที่ไปเกาะอยู่อะไรพวกนี้ม,มันก็ถือเป็นสิ่งแปลกปลอมทั้งนั้น,นะะระบบภูมิคุ้มกันจะสามารถจัดการได้คือพูดง,ง่ายๆร่างกายแข็งแรงขึ้ภูมิคุ้มกันสมดุลค่ะ สมดุลปุ๊บร่างกายก็โอกาสที่จะเยียวยาหรือว่าซ่อมแซมอาจารย์พิเชษจะเสริมไหมครครับก็คือจบแล้วจะมฮะครับ,รบตอนนี้อาการหายดีแล้วค่ะครับผมผมเข้าใจว่าที่คุณพูดถึงคุณเหมียวแล้วก็คนที่มาออกรายการสงสัยว่าจะเป็นคุณนัดวราใช่ไหมนัดวราที่เขามีทั้งซิสมีทั้งเนื้องอกแล้วก็มีทั้งพังผืดแล้วก็ก้อนขนาดใหญ่ด้วย นนขนา้แล้วเนื่องจากว่าคุณแม่คุณเหมียวเนี่ยเป็นมะเร็งค่ะแล้วคุณแม่คุณเหมียวเนี่ยเขาใช้น้ำแคปน้ำหนึ่งซองแล้วก็แคปซูลเก้าแคปซูลต่อวันโอ้นะ<อ>นั่นคือคนที่เป็นมะเร็งแล้วก็หายอาการก็หายนะครับแล้วคุณนัทวรามาสัมภาษณ์ในรายการเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นอาการอย่างเงี้ย<อ>ก็กลัวจะเป็นมะเร็งก็ใช้สูตรเดียวกัน กับคุณแม่กับคุณแม่ของคุณเหมียวแล้วสองเดือนเนี่ยนะทั้งสองเดือนสามเดือนทั้งซิสทั้งเนื้องอกแล้วก็ทั้งผืดหายหมดเลยภายในสามเดือนอโดยใช้ขนาดค่อนข้างเยอะนะค,ะคือเ้าแคปซูลต่อวันโ <c oughs> ดสเหมือนกับคนเป็นมะเร็งนะครับก็อาการก็เหล่านั้นก็หายบ่อยก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากว่าอย่างที่อาจ,จารย์น้ำไพยพูดอ่ะมันก็สร้างภูมิต้านทานขึ้นมา สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วก็เราก็ไปจัดการกระสิ่งแปลกปลอมไม่ลือดขาวเราก็ทำงานสมดุลตามลักษณะปกติของ operation bim นะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะคุณใช้ต่อไปผมก็อาจจะไม่แน่เดินหน้าอาจจะต้องไปมีข่าวดีมีข่าวดีครับขอบคุณมากครับ